นี Channel นะคะเจมนทการ
กล้องตั้งอยู่หัวเจตูด้วย
เออ
พารวย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้หลายบ่เจมนทการอายุเจ้า
จี้ตูจะตังเราจะขอออกมาดู
<laughs> อายุเจมนทการน่าเฮฮาพารวยนะคะเจ๊ตู่พารวยอันนี้ผู้ใดก่อน
ครับ ครับ
โชคชัย
น่าโชคชัยพารวยน้องพารวย
เออ
นิ้วพารวยแล้วผู้ใดกันนี่
สุรศิลป์พาโชคครับ
กา น่าสุรศิลป์พาโชคนะคะเนาะ
ปาดคือมืด
มีแต่ผู้พารวยพี่น้อง แต่ตอนนี้คือสิเป็นลมเนาะ
ยังฮ้อนอยู่
บ่แม่นย่าสิมาบ่
ยากว่าอันเป็นบ่เป็นตะยูอัน
แม่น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 ข้อยถือกินน้ำอบ
เออ
ตั้งแต่เช้าเลยเด้มื้อเช้า
ข้อยก็
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภสายบุญเพิ่น
นั่นแหละ
เอาเข้าไปเฮ็ดแล้วบ่
มาทำบุญเนาะค่ะ
เออ
น้ำสมน้ำหวานหลายหลายมื้อนี้
ข้อยโทรมาได้ยินว่าอั่นสายบุญมา
เพิ่นได้มาถวาย มาซ่าเนาะมื้อเช้านี่เจ้ามาได้เลข
โอ้
ลองเปิดโดนๆดู
กันจนว่าได้จักคนแล้วนั่นน่ะ
เปิดแซ่ไว้โดนๆดู
เขียนกระดาษไว้ผู้ละแผ่นละแผ่น มีพ่อหนึ่งเพิ่นได้เลขคือเบิกทรัพย์ผู้หนึ่ง แล้วก็อีกผู้หนึ่งเพิ่นได้ตัวใดได้คนละตัวเนาะค่ะ ก็เลยว่า โอ้เพิ่นย้านเป็นลมเพิ่นให้น้ำเย็นแจกน้ำเย็น
แจกน้ำเย็นเลยแม่นบ่
เช้านี่
อืม
FC มาแต่เช้าเลขตรงกันก็เบิกทรัพย์แบบเบิกทรัพย์บ่ได้เว้าหยังเด้มื้อเช้านี้ คิดอยู่ว่าตัวนี้มันสิแม่นบ่แม่น
เอาคือมืดแท้
คือตั้งแต่ต่องวดพุ่นเด้ ไปฝันกับฝันฝันว่าคิดว่าสิตัวนี้
อืม
บัดตื่นเช้ามาก็คิดว่าตัวนี้คือเก่า
ตัวเก่านี่ล่ะว่าติ
คิดว่าสิเป็นตัวนี้งวดนี้เนาะค่ะ
มานี่ตอนเช้าเขาก็เฮ็ดแล้วเห็นบ่
งวดที่แล้วก็ FC ก็ได้แน่บ่ได้แน่เนาะค่ะเนาะ
ออกไปโทษข้างนอก
เพิ่นบ่มัก43เรื่องของเรื่อง
นี่ฮะ
<laughs> มันออกยาก
แม้แต่เจ้าของเพิ่นยังบ่มักเฮา
ต่องวดมีสามตัวนะ43
อืมอืมอืม
42
ขนาดย่า
อืม
44 เออ
ย่ำบักย่ำคัก
บาดนี้44มันออกแล้วแม่นบ่ เฮาก็เลยตัด44ออกเคลียร์ออกเลยว่าเหลือ43กับ42มื้อนั่นน่ะ
อืม
ๆใจเพิ่นอยู่ 42พุ่น
อีคือมามัก42แท้เสียนี่บาดนี้ บาดนี้โทรไปซื้อไว้ตั้งแต่หัวปี บัดเลขออก บัดมื้อเลขออกโทรกลับมาว่า จ่ายครึ่งเอาไหมเพิ่นว่า
<laughs>
บ่เลยว่าบ่ออกคักเลย42มามักคักแต่ว่าซั่นยัง43ว่าซั่น ก็บ่มักแท้เนาะ10 ปีก็บ่ออกเลขตัวนี้มาเลขอาถรรพ์แท้ว่าซั่นก็นั่งคิดแล้วคิดอีกว่าเอ๊ะจ้าเพิ่นบอกให้อยากได้ต่องวดไปถามอายุมนตการเด้อเพิ่นว่า ย่าจังไดจังไปรู้จักเจมนทการมาจักเที่ยหรือมาเที่ยสอง
มาดูโพดเนาะ
ก็มาดูแต่ว่าเฮาหั้งบ่ได้นี่เพิ่น
เที่ยเนาะ เออเพิ่นสิถือสตางค์ได้ผู้งวดที่แล้วงวดที่แล้วมีแต่ย่ากับอันฝันเท่าใดก็อยู่ยืนอยู่สามคนไม่ยิ่งทั้งสาม ฝันจนเลขออกก็ยืนอยู่สามคนไม่ยิ่งทั้งสาม ก็บ่มักคือว่าล่ะเนาะก็ได้อยู่ FC ก็ได้อยู่นะคะ บางคนอันปู่กับย่าเพิ่นอยู่ใส่ มีผู้อยู่ในอุดรนี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นมาแต่ชัยวานผู้หนึ่งมาแต่วังสามหมอผู้หนึ่งแต่ว่ามื้ออื่นอาจจะเป็นไทยอุดรเนาะค่ะ
อืมโอเคได้แล้ว
จะออกมาเพราะว่า เพิ่นเบิ่งช่องของเจมนทการนั่นน่ะบ่ได้เบิ่งช่องเบิกทรัพย์เด้ เปิดปั๊บว่าซั่น 43 44 42ว่าซั่นเมืองเกิ้งอยู่
แม่น
ดูกันทั้งออฟฟิศเพิ่นว่า บ่มีไผมักนำหนูจ้าคนเขาพากันเคลียร์43ออกเบิดซุคน ว้าควนกันถือกอยู่ผู้เดียวแม่ยายนั่นน่ะ ป๊าดหนูอธิษฐานจิตไว้จังซี่ก็หนูสิถือกเพิ่นว่า เพิ่นดีใจหลายเบิดปีก็บ่ถือกเลขจักเที่ยแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่นอธิษฐานว่าถ้าลูกหลานน่ะ มีโชคมีลาภจะนำบายศรีมาไหว้แต่ว่าขอค่าน้ำมันแหน่เพิ่นว่าให้มีลูกมีค่าน้ำมันขี่ไปซื้อบายศรีแล้วไปเอามาไหว้ปู่ไหว้ย่าแหน่อยากได้บายศรีคืออยู่คำชะโนดเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเอา ปาฏิหาริย์มากเลยค่ะคุณแม่ว่าซั่นหนูไม่เคยถูกหวยสักทีปีนี้ว่าซั่น จังไงหนูชอบ43ว่ะชอบอยู่คนเดียวทั้งออฟฟิศน่ะมักอยู่ผู้เดียว
อืม
โอ้ยแต่แม่เบิกทรัพย์ก็บ่มักเถอะอย่าว่าแต่ในออฟฟิศเถอะสนอก ถือกอยู่ผู้เดียว เพิ่นก็เลยสิมามื้ออื่นเอาบายศรีมาว่าซั่น มาถวายปู่ย่าเนาะค่ะ บาดนี้เนาะอันนี้คือว่าผู้ถือผู้บ่ถือกะมีแต่จดไว้แล้วก็บ่ซื้อจดไว้ก็ไม่ซื้อ บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวมาเปิดโชคเปิดดวงนำกันเนาะค่ะคือว่า ไปเจอครูบาอาจารย์ค่ะอาจารย์ท่านบอกว่า ให้เปิดป่าก่อนบวงสรวงก่อนเพิ่นว่าโตสิสร้างเลยมันก็บ่ได้โตต้องบวงสรวงเปิดป่าเพิ่นก่อนสร้างแล้วก็จังบวงสรวงอีกเพิ่นว่าจั่งซี้สันมันสิของๆค่าๆก็สะพอ FC เห็นก็บ่มักผู้ใดเห็นก็บ่มักเข้า3งวดแล้วเดะนี่ เข้า3งวดแล้วแต่บ่มีผู้เชื่อแหมบ่มีผู้นำแหมแต่43บ่มีไผเชื่อแหมเจ้เจ้าถูกบ่
ว่าแม่นเจ้าของซื้อเห็นบ่ที่ว่าซื้อไว้แล้วว่าซั่นพออันนี้มาเอ้าซื้อเพิ่นซื้อ53โอ๊ย
เออ บ่มี <laughs> อันว่า
ว่ามันน่าเครียดบ่เซา
โอ้ยอันก็เบิกทรัพย์ก็ได้บ่หลายดอกพอได้เฮ็ดได้สร้างพอได้เอาดินมาลงนี่ล่ะ 30-40 รถนี่ล่ะมื้อนี้
อ๋ออันนี้
ยายเฮ็ดทางลงมา FC มื้อนี้นะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยตอดไปเพิ่นก็ถามอยู่ยามใดสิแล้วจะปีหนึงแล้วบ่เพิ่นว่า เพิ่นสิจองพื้นที่ขายของเพิ่น
เบิกทรัพย์จะบวง อ๋อเดี๋ยวจะถามว่าบวงสรวงจะบวงสรวงวันไหน
บวงสรวงไอ้เบิกทรัพย์ก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็อยากบวงสรวงเร็วอยู่
เดี๋ยวอัน
ตอนนี้สายบุญเพิ่นก็กำลังอันสมทบเข้ามาเพิ่นได้โชคได้ลาภนะบางคนเพิ่นติดขัดเพิ่นก็ว่าอยากเปิดโชคนำเพราะว่าพิธีบวงสรวงเปิดป่านี่หนึ่งเปิดโชคเปิดลาภการงานการเงินเนาะค่ะเป็นความเชื่อเนาะกับบ่ว่าแต่อยู่หม่องใดเพิ่นก็เปิดป่าซะก่อนเด้เนาะ ตั้งแต่อยู่ทางไกลเทิงภูเทิงเขาเพิ่นก็เปิดป่าซะก่อนจังเฮ็ดจังสร้างเนาะนำวัดนำวาเพิ่นก็เปิดภูมิซะก่อนเพราะว่า
แม่นค่ะ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองแต่ว่าอยู่นี่ก็ถือว่าเพิ่นเอิ้นขนานนามกันว่าเมืองลับแล ชาวบ้านหลายผู้หลายคนที่มาละเบิกทรัพย์ก็สัมภาษณ์หลายคนแล้วเนาะเพิ่นว่าเป็นเมืองลับแลตัว เป็นตาย้านได้อยู่นี่เพิ่นว่า ก็เลยว่าสิขึ้นป้ายเมืองลับแลซะบ่ทางเขาดงปูนี่ซั่นดอกคิดอยู่ งวดนี้แตกสามตัวเด้อปู่คันอยากได้ป้ายเมืองลับแลเลยว่า เมื่อคืนน่ะไปฝันพี่น้อง ฝันซะแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่าสองงวดมานี่จะเป็นย่าเด้ ย่าแปดศอก
มีแต่ย่าแม่นบ่
แม่นผู้เก่าอันผมขาวแต่บ่เฒ่าอายุมัน30ต้นๆคือแต่ผมขาวอะแต่บ่เฒ่าอะหน้าตาสวยสวยค่ะฝันเราไปนั่งกินข้าวนำเพิ่นอยู่เรือนไม้โบราณแต่ว่าติดถนนติดถนนก็เลยว่าเอ๊ะคือบ่คุ้นเนาะบ้านหลังนี้ก็เลยไปกินข้าวนำย่า ย่านั่งอยู่ทางซ้ายบาดเบิกทรัพย์นั่งนี่แล้วก็มีเจนุชนั่งทางนี้ บาดนี้ หิวข้าวว่าซั่น มือน่ะจกข้าวเหนียวมาปั้นแต่ว่าล้นมือเด้ป้าปั้นใหญ่ก็ปั้นเป็นกิโลพุ่นน่ะล้นมือ ก็เลยจกอันเลยว่าเจ้อันเบิ่งในยามน่ะเอาหยังมาแหน่ว่าซั่นเลยเอามือล้วงล้วงเลย จกออกมาโอ้ยปลาแดกไหมพี่น้องปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนมาใส่ถุงกอบแก็บหนอนไตยั่วยะยั่วยะ โอ้ยข่อยซะมาขี้เดียดแท้เอายาเจ้าเอาคืนไปถุงปลาแดกข่อยเลยว่าข่อยบ่มักปลาแดกข่อยบ่กินปลาแดกตอนข่อยว่าจั่งซี้กระจกมาใหม่อีกดูเจนุชว่าซั่นจกออกมาอีกเป็นแก้วบัดนี้ จ้ำจนสิเบิดอ่ะ ยาเอ้ยแจ่วผู้ใดนี่ว่าซั่นกะแจ่วยาตำให้นั่นเด้กินทันหมดบ่เพิ่นว่า จักแม่นกินทุกข์กินยากเนาะให้กินข้าวกับแจ่วเลยว่า ข่อยบ่มักแจ่วข่อยว่ามันทุกข์มันยากก็เลยเอาเจนุชเอาไปกินซะเจ้าเลยให้เจนุชไปความฝันเนาะ บาดนี้ ก็เลยเหลือปั้นข้าวปั้นเดียวเท่านี้ล่ะพุ่นจุ่มกลุ่มอยู่เป็นโลเลยว่าปั้นข้าวมันใหญ่แท้แต่ว่าย่าเอาจั่งซี้ข่อยกินข้าวเหนียวซื่อๆก็ได้ดอก ข่อยกินจั่งซี้ข่อยก็อิ่มเลยว่ามันปั้นบักใหญ่ก็เลยกิน ในความฝันข้าวน่ะแซ่บๆกินจนหมดปั้น กินเบิดแล้วย่าเมื่อกันเด้อเดี๋ยวสิมาใหม่ว่าซั่นเดี๋ยวสิมาเอาแนวกินแนวอยากใหม่ว่าซั่น ก็เลยตื่นซะบาดนี้ คันว่ากลับนี่มันตื่นโลดจักเป็นหยังเนาะ
อืม
ก็เลยว่าห่วยฝันเฮ็ดจั่งใดน้อมันบ่เป็นเลข ก็เลยมานั่งคิดตั้งแต่เช้าๆเป็นคิดหน้าคิดหลังคิดไปคิดมา คือสิเป็นตัวนี้บ่ ซั่นเดะ ตัวนี้บ่เจ้าของก็คิดในใจตั้งแต่เลขออกแล้ว
ตัวนี้บ่คือตัวใดเนาะบัด
37
หืม
37อายุเจ้าของได้นั่งกินอยู่ผู้เดียวบ่ได้กินจักคน อันแนวบ่แซ่บเอาหนีหมดงวดนี้แตกสามเด้อพี่น้อง อันแนวอันขี้ไล่ๆน่ะโยนหนีเบิดเถอะไป ปลาแดกตอน มีแต่หนอนก็เอาให้คืนย่าบ่เอา แจ่วว่าซั่นว่ากินทุกข์กินยากให้เจนุชแต่เด็ดตวนเนาะเจนุชได้กินแจ่ว เบิกทรัพย์ก็เลยได้กินข้าวเหนียว เจนุชข่อยสิถือบ่เนาะงวดนี้ซั่นดอกเจนุชเรียกว่าข่อยคือฝันว่าข่อยเอาแจ่วเก่าให้เจ้าซั่นเนาะ ก็เลยว่า หรือสิเป็นอายุเจ้าของบ่ได้นั่งกินผู้เดียว37เนาะค่ะเนาะแต่ก็ตั้งใจจะซื้อเด้งวดนี้ตั้งใจว่างวดนี้จะทุ่ม37ข้อหยังฝันตองงวดมันแม่นสอง อายุน่ะออกทุกปี จะออกบ่ออกงวดที่สองออกงวดที่สามปีนี้จะนำเบิดปีเลยล่ะ37เนี่ย บาดนี้เนาะกับฝันว่าได้กินข้าวเหนียวแต่ฝันได้กินข้าวเหนียวเท่าใดถูกเลขตลอดค่ะ งวดนี้กินแต่หัวปีถือแต่หัวปีคิดว่าตัวนี้แหละ
แต่ว่าเจ้าสิซื้อได้อยู่บ่
มันบ่เป็นเลขไง ฮะมันสิอั้นซั่นบ่
เจ้าสิซื้อได้อยู่บ่
บัดนี้มีปาฏิหาริย์ FC มาจากวังสามหมอบ่มื้อเช้าบ่แน่ใจเพิ่นเลยมาขอ เพิ่นมาขอนี่เลขธูปก็อยู่นี่ล่ะ ก็เลยว่าขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิกทรัพย์ไลฟ์สดปล่อยลาวจุดธูปได้956ถ้าไม่ออกลาวันนี้จะไปรัฐบาลไทย เมื่อนั้นไลฟ์สดอยู่ผู้เดียวงอมๆเนาะ บัดนี้ก็เลยว่า เอ๊ะ บ่ออกสิเอาไปปล่อยเลขไง เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิปล่อยให้เพิ่นเลขธูปนะว่าซั่น956ถ้าผู้ใดมักว่าซั่น ลืมแหม <laughs> ลืมปล่อย แต่ว่าก็ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะมันก็เข้า43เมืองเกิ่งบางคนก็ว่าบ่เห็นเด้ ก็เงือดอยู่ว่าเขาเจ้าว่าบ่เห็น บาดนี้เลขธูปกับหลักฐานก็อยู่นี่ล่ะ ลบมาเรื่องพ่อใหญ่นั่นเพิ่นมาส่อง เพิ่นมาเห็นเลขธูปห้องซักไหวไหวคือบ่บอกเพิ่นว่า ได้แต่43ส่วนได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่เบิกทรัพย์อูไปแต่เด้จะ37นี่ เจ้าสิปล่อยตัวใดมื้อนี้อยู่ในใจนี่ล่ะเลยว่า เพิ่นก็เลยมาซองมาไหว้ซองย่างอ้อมโพนย่างไปย่างมาย่างมาย่างไป พี่น้องเอ้ยข่อยเห็นแล้วเพิ่นว่า เห็นตัวใดว่าซั่นคือข่อยบ่ว่าซั่นนี่ข้างนี่ก็อุบไว้เด้ ย่านเขาเจ้าเห็นคือนะมันสิอั้นบ่นอเพิ่นเด้ เพิ่นได้ว่าเห็น173เพิ่นว่า โอ้ยซั่นดอกพ่อใหญ่เอ้ย เจ้าคือฮู้ว่าข่อยสิปล่อย37เลยว่า เจ้าคือรู้ว่าซั่นอีหลีบ่ว่าซั่น ฟ้าวเมื่อซื้อแล้วฟ้าวเมื่อสั่งซื้อลอตเตอรี่ได้หั่นน่ะ ดีใจหลายว่าเห็นเลขคือกันว่าซั่น ก็เลยว่าหรือเพิ่นอยู่ใส่37บ่37คักๆบ่ซั่นเนาะ แต่งวดนี้ฟันแต่ต้นงวดเลย37คือจังงวดบางหันคันฟัน43นี่รวยแล้วเนาะ
แต่ว่าก็เป็นคนบอกเองว่า
เจ้า
มันโดนไปมันลาย
43
เจ้าบ่แปลเอาความฝันเจ้าบ่
เนี่ย แปลจังไดไปถามเจมุนตการบ่ข่อยบ่แปลข่อยแปลบ่ถูกเห็นบ่
เพิ่นบ่มัก
บ่แม่นงวดนี้แหม
284อ่ะ บ่ข่อยสิตาเอาเป็นโตเลยเจ คือปล่อยตองวดเลย 37
แต่ว่าข้อยคิดว่าเพิ่นสิให้ปริศนาเจ้าตั้งแต่ถุงปลาแดกกับหนอนพู้นเดะ
บ่กินถุงปลาแดกก็นอนถิ่มไปเลยบ่กินหยังบ่กิน
นั่นล่ะคือปริศนาเจ้า
แล้วแต่ FC สิตีระหว่างนั้น แต่เบิกทรัพ
ตีเอาเด้อพี่น้อง
ตีเป็นตัวไหนละเจ๊
ย์ขอไว้
ข้อยตีเป็น81
คิดอยู่นั่นบ่
แม่นเพราะว่านั่นล่ะ
แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่เอา เบิกทรัพย์ว่า
คือปริศนา
เออปู่ย่าคันสิให้น่ะอย่าให้ปริศนาลูกหลานนี่ปึกหนา เขียนเป็นตัวให้โลดว่า
เพิ่นให้งวดก่อนเพิ่นก็ให้ไปถามมนตการบ่แม่นบ่
ลาดยาง
มันก็เป็นตัวอยู่ได้43เนาะ อันนี้เพิ่นบ่บอกถามแหมมีแต่นั่งเบิ่งเรากินข้าวแหม
เอฟเฟกต์ใส่พุ่นเด้อ เขามาหยังหั่น
ก็เลยว่าอยากได้เป็นตัวเป็นตนแล้วก็งวดนี้ถือบ่ถือกะสร้างบ่หลาย
เขาจะทำลาดยาง
ขอเพิ่นบ่หลายบ่เอาแบบใหญ่ๆไล่ๆบ่เอานะคะเนาะ
ขอเป็นโตเลย
แล้วก็รอเลขวิ่งในเด้อจ้าเลขวิ่งงวดที่เมื่อกี้งวดที่13หรือ14เฮ้ยน้องใหญ่ลงล่ะ
มันบ่มา
งวดนี้จัง 14 เนาะเลขวิ่งเข้าสู่งวดนะงวดที่แล้วน่ะฟัน 4กับมา4แล้วก็งวดที่แล้ววิ่ง8วิ่ง4วิ่ง7เนาะ
เดี๋ยวรถมันมาแล้วครับ เดี๋ยวรถมันมา
FC ขอเม็ดเดียว วิ่ง4ไปเลย เบิกทรัพย์ว่ามันก็มา4อีหลีหั่นน่ะ4เบิดสุดโตมา4 4 3แม่นหยังล่ะ
วันนี้วิ่งหยัง
เขาจะเกตทางเขาจะทำทางลาดยางแล้วครับ
โอ้